หลังจากที่จบตลาดนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างมาก มีบรรดาบิ๊กดีลเกิดขึ้นต่างๆ มากมาย ซึ่งนักเตะที่มีการย้ายทีมก็ต้องมีการปรับตัวไม่ว่าจะเป็นทีมใหม่ เพื่อนร่วมทีมใหม่ หากมีการย้ายข้ามลีกก็อาจจะเจอทั้งภาษาและวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ซึ่งในวันนี้พวกเราแวดวง Football จะมาพูดคุยถึงนักเตะที่ย้ายทีมในช่วงตลาดที่ผ่านมา แล้วสามารถเริ่มต้นกับทีมใหม่ได้หวือหวาจนน่าจับตามอง ถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วมาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่คนแรก เจมส์ วอร์ดเพาส์เจ้าพ่อลูกนิ่งคนนี้ย้ายจากเซาท์แฮมป์ตันมาร่วมทีมกับเวสต์แฮมโดยค่าตัวราว 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,337 ล้านบาท และจะรดปากกายาว 4 ปี โดยนักเตะรายนี้ก็น่าจะกลายมาเป็นกำลังหลักให้กับทางเดวิดมอยส์ผู้จัดการทีมของทัพขุนค้อนได้เลือกใช้งาน โดยการที่จุดเด่นของวอร์ดเพาส์น่าจะเข้ากับแผนของเดวิดมอยส์ได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร เพราะเวสต์แฮมเองก็เป็นทีมที่ชอบเล่นเกมโต้กลับ การที่ได้ตัววางบอลแม่นๆให้แดนหน้าวิ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์รวมไปถึงจังหวะเล่นลูกนิ่ง ลูก set piece เจมส์วอร์ดเพราก็น่าจะกลายเป็นอาวุธทีเด็ดได้อย่างแน่นอน โดยผลงานในสนามของวอร์ดเพราในตอนนี้ลงเล่นไปแล้ว 3 นัด ยิงได้ 1 แอสซิสต์3มีส่วนสำคัญที่ทำให้ทัพขุนค้อนออกสตาร์ทได้ในซีซั่นนี้แบบสุดหรู คนต่อมาโดมินิก ซูบอสไลจากอาร์เบไลซิกมาร่วมทีมกับลิเวอร์พูลโดยค่าตัวราว 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,666 ล้านบาท นี่คือหนึ่งในแดนกลางยุคใหม่ของทัพหงแดง หลังจากที่ทีมกำลังเข้าสู่ยุคเปลี่ยนถ่ายสายเลือดรุ่นใหม่ การเข้ามาของซูบอสไลถือว่าเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างเป็นที่น่าพอใจ โดยการเล่นที่ดุดัน สภาพร่างกายที่ดีเยี่ยม วิ่งขึ้นลงไปแบบไม่มีหมด จะเห็นได้ในเกมที่ลิเวอร์พูลโดนใบแดงทำให้เหลือผู้เล่นในสนามเพียง 10 คนซูบอสไลก็ยังสามารถวิ่งได้แบบไม่มีหมด แถมทักษะความสามารถก็สูงอีก การครองบอลที่เหนียวแน่น การเลี้ยงพาบอลขึ้นไปเอง ทั้งหมดนี้เจ้าตัวทำเองได้หมด ทำให้ในซีซั่นนี้ซูบอสไลน่าจะเป็นกำลังหลักและเป็นคนสำคัญของทีมอย่างแน่นอน คนต่อมาเจมส์ แมดิสันย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาร่วมท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยค่าตัวราว 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,778 ล้านบาท ซึ่งการมาของแมดิสันสามารถยกระดับสเปอร์ได้อย่างชัดเจน เขาเป็นคนที่สร้างสรรค์เกม บัญชาเกมรุกได้แบบไหลลื่น ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สเปอร์ขาดหายไปอย่างยาวนาน การปรับตัวให้เข้ากับทีมใหม่ก็ดูจะไม่ใช่ปัญหาอะไรสำหรับเจ้าตัว แถมการันตีความสำคัญของตัวเขาเอง โดยการถูกกุนซืออย่างปอสเตโคกลูแต่งตั้งให้เป็นรองกัปตันคนที่ 2 ต่อจากคริสเตียนโรเมโรกองหลังคนสำคัญของทีม โดยเจมส์แมดิสันในสีเสื้อของท็อตแนมฮอตสเปอร์สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 4 นัด ยิงได้ 2 แอสซิสต์ 2 คนต่อมามุสซาเดียบี้ย้ายจากไบเยอร์เลเวอร์คูเซนมาร่วมทีมกับแอสตันวิลล่าโดยค่าตัวราว 45 ล้านปอนด์หรือประมาณ 980 ล้านบาท เดียบี้คือหนึ่งในดาวเด่นของบุนเดสลีกาเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และในฤดูกาลนี้เจ้าตัวตัดสินใจย้ายมาอยู่กับวิลล่าภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรีและเจ้าตัวก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแฟนๆวิลล่าได้ไม่น้อย ด้วยการที่เขาเป็นนักเตะที่มีทักษะค่อนข้างดี มีความคล่องตัวสูง มีความเร็ว ในการดวลแบบ1ต่อ1แบบมันๆ และผลงานการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจและดีเลย จากการลงเล่น 4 นัดยิงได้ 2 แอสซิสต์ 1 คนต่อมาเดแคนไรซ์ย้ายจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาอาร์เซนอลโดยค่าตัวราว 100 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,442 ล้านบาทกองกลางเจ้าของสถิติค่าตัวที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของไอ้ปืนใหญ่ต้องเรียกได้ว่าน่าจะเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมได้อย่างไม่ต้องสงสัย แม้ผลงานการทำประตูหรือแอสซิสต์จะไม่ได้โดดเด่นโดยการที่เจ้าตัวทำไปได้1ประตู แต่ก็เป็นประตูที่สำคัญในการพาทีมคว้า3แต้มได้ในการเจอกับแมนยูในนัดที่ผ่านมา แต่สิ่งที่เดแคนไรซ์แลดูจะมีประโยชน์กับทีมมากก็คือความสารพัดประโยชน์ เข้าประทะก็ดีครองบอลก็ได้ แถมยังพาบอลขึ้นไปทำเกมรุกได้อีกด้วย คนต่อมาแฮร์รี่เคนย้ายจากท็อตแนมฮอตสเปอร์มาบาเยิร์นมิวนิกโดยค่าตัวราว 85 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,780 ล้านบาท ราชาไร้ถ้วยผู้นี้ตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตโดยการบินข้ามประเทศไปตามหาถ้วยแชมป์ลีกที่เยอรมัน ซึ่งก็ถือว่าเจ้าตัวต้องเจอการปรับตัวที่ค่อนข้างเยอะ ทั้งบ้านใหม่ วัฒนธรรมที่แตกต่าง รวมไปถึงภาษาการพูดคุย ซึ่งอันนี้ยังไงก็ต้องใช้เวลาในการปรับตัวแต่สิ่งที่เคนยังคงสามารถโชว์คุณภาพของตัวเองออกมาได้ดีก็คือ การลงเล่นในสนามโดยคลาสฟุตบอลที่เจ้าตัวแสดงออกมาก็บอกได้ว่าทำไมเสือใต้ต้องทุบกระปุกแววเข้ามา โดยในตอนนี้แฮร์รี่เคนลงเล่นไปแล้ว 4 นัด ยิงได้ 3 กับ 1 แอสซิสต์ก็ต้องมารอดูกันว่าฤดูกาลนี้เจ้าตัวจะระเบิดฟอร์มได้มากน้อยแค่ไหนกัน และมาถึงคนสุดท้ายนั่นก็คือจูดเบลลิงแฮมย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวราว 88.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,805 ล้านบาท และจะเพิ่มเป็น 115 ล้านปอนด์หรือ 4,945 ล้านบาทตามผลงานในอนาคต และนี่คือหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงของยุคนี้ ด้วยผลงานการเปิดตัวอย่างสุดหรู โดยการยิง 5 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์และเจ้าตัวเข้ามาเป็นกำลังหลักในการล่าความสำเร็จให้กับราชันชุดขาวในฤดูกาลแรกอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งการปรับตัวไม่น่าจะมีปัญหาอะไรสำหรับจูดอยู่แล้ว โดยเขาเป็นกองกลางที่ทำแทบจะได้ทุกอย่าง การตัดสินใจที่ดี การจบสกอร์ที่เฉียบขาด และการผ่านบอลที่แม่นยำ เขาทำได้หมดจึงไม่แปลกที่เรอัลมาดริดจะยอมทุ่มเงินมหาศาลในการดึงตัวเข้ามาร่วมทีม และนี่ก็คือนักเตะที่พวกเราคิดว่าทำผลงานได้น่าประทับใจหลังจากที่พวกเขาเพิ่งย้ายทีมมาในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงแค่ช่วงต้นฤดูกาลเท่านั้น ก็ต้องมารอดูกันว่า นักเตะที่เราเลือกมานั้น จะสามารถรักษาฟอร์มของพวกเขาได้ยาวๆ หรือไม่ หรือจะมีใครที่ทำผลงานได้ดีแค่ช่วงต้น แล้วหายไปก็ต้องมารอติดตามกันยาวๆนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ในช่วงนี้ช่องของพวกเราก็โดน YouTube กดยอดวิวอีกแล้ว ถ้าชอบคอนเทนต์พวกเรา พวกผมก็ขอรบกวนให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเรา แวดวงFootballด้วยนะครับ ขอบคุณครับ